สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องตั๊กกี้ channel ค่ะ มาค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมาดูผ้าลายสวยๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นผ้า boxer งานออเดอร์ลูกค้านะคะ วันนี้ทำหลายอย่างหน่อยทั้งแพ็คผ้าทั้ง ปูผ้าแล้วก็ทรงเย็บแล้วก็มานั่งตัดค่ะ แล้วจะไปแพ็คผ้าโพสผ้าต่อค่ะ วุ่นๆไปแต่ละวันจ้ะ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปตัดผ้ากัน มาค่ะ ได้แบบมาก็ จะวางแล้วก็จะปู วางแบบแล้วก็จะเขียน แบบกันค่ะ อันนี้เป็นไซส์ XL นะคะ รอบเช้าส่งไซส์ L ไปแล้ว มา ก็จะเคลียร์ตัวนี้ให้เสร็จแล้วก็จะได้ไปทำ แพ็คผ้าต่อวันๆนะคะ ทำไปจ้า อันนี้วาดแบบนะคะ วาดแบบ boxer เกงใส่นอน งานออเดอร์ลูกค้า กระดาษแบบนี้สู้ชีวิตมาก ดูดิ อย่างขาด เล่มละ5 บาทก็ยังไม่ไปซื้อเลย ใช้ไปก่อนเนาะ ใช้ได้ใช้ไปก่อนค่ะ วาดแบบค่ะ วาดแบบตัดแล้วก็จะไปตัดวาดเสร็จแล้วก็จะตัด นี่ค่ะ กระดาษสู้ชีวิตมากเดี๋ยวไปดูตอนตัดนะคะ มาค่ะ เริ่มกันเลย ตัดผ้ากันค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ตัดผ้าจ้า วาดแบบเสร็จแล้วก็ทำการตัด นี่เศษตัดออกมาเป็นอย่างนี้ ตัดเสร็จแล้วจะเสร็จ เศษตัวนี้ตัดเสร็จแล้วก็จะคืนลูกค้านะคะ เอาให้หมดเลยคืนหมดเพราะว่าเป็นผ้าลูกค้าแล้วก็จะเอาคืนให้หมด เสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงค่ะ เป็นผ้าเศษก็คืนให้ลูกค้าเนาะคืนหมดค่ะ ไม่ได้เก็บไว้ ค่อยๆดึง เช้าก็ตัดโดนสายไฟ โต๊ะมันรก เก็บหัวเก็บท้ายค่ะ เสร็จก็ใส่ถุงคืนลูกค้านะคะ ตัดเป็น boxer จะเป็นชั้นอย่างนี้เลยสวยมาก เราจะแยกโทนสีสีขาวก่อนแล้วก็มาใส่สีดำเพราะว่าเวลาเย็บเขาก็ใส่ลงขาวก่อนแล้วก็มาใส่ดำ เสร็จแล้วก็มาวัดดูว่า ขาข้างนี้มันเท่ากับข้างนั้นไหม เพราะว่ามันจะใหญ่กว่าเมื่อกี้อันนี้6 นิ้ว อันนี้6 นิ้วเพราะว่าเมื่อกี้มัน5 นิ้วมันเป็นไซส์ L อันนี้6 นิ้ว จะได้เวลาโค้งมันจะได้เท่ากัน ตัวนี้เป็นขอบเศษนะคะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นคืนลูกค้า เสร็จแล้วก็มาวัดค่ะอันนี้เป้า XL จะได้ประมาณ6 นิ้วหน่อยๆ6 นิ้วค่ะ เป็นชั้นอันนี้ตัดเสร็จแล้วแล้วก็ไปส่งเย็บตรงบ้านตรงข้ามไม่ไปไกลนี่เสร็จแล้วตัวนี้ เป็น XL ค่ะมาต่อ มาค่ะมาต่อมาวัดต่อ เอา6 นิ้วเหมือนกันค่ะ6 นิ้ว เวลาโค้งมันจะได้เสมอกัน6 นิ้ว โอเครับไปมีดก่อน เศษเป็นชั้นคืนลูกค้าค่ะ ผ้า4 ถุงได้งานประมาณ300-400 ตัว4 ถุงน่าจะประมาณ60-70 โลได้ป่ะ80เกือบ100อันนี้6 นิ้ว 7ก็ เสร็จแล้ว จะไปส่งเย็บไซส์ XL ค่ะต้องไซส์ XL ปึ๊บอ่ะตอนนี้ตัดสองปึ้งแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดอีกสองปึ้งสองปึ้งก็จะไปส่งเย็บค่ะ แล้วก็จะไปโพสต์แต่ถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปเกี่ยวกับผ้าให้ดูสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อันนี้ผ้า boxer นะคะ งานออเดอร์ เย็บเสร็จแล้วบางทีก็จะไปทำไอ้เป็นใส่หัวยางให้ทุกคนดูสำหรับลูกค้าไอ้สำหรับทุกท่านที่เข้ามากดติดตามเนาะก็จะเห็นนี่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ